เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคคธีโรใน ธรรมะจากภูผา ก็อากาศเย็นมากทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย เรียกว่าหนาว หนาวเย็นมีฝน มีลมมีฝนมีหนาว มีเมฆมีหมอกก็ครบเลยทีเดียว เอาละอากาศหนาวๆอย่างนี้ กับฤดูแบบนี้ ก็นับว่าแปลกอยู่พอควรในเดือนเช่นนี้นะ ที่อากาศเย็นเช่นนี้นะ ญาติโยมทั้งหลายอากาศดีอากาศหนาวอากาศเย็น มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราก็ต้อง อยู่กับมันนะ จะหนาวอย่างไรจะเย็นอย่างไรจะร้อนอย่างไร เราคงถือเป็นข้ออ้างไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ เราต้องประพฤติปฏิบัติคือความดี คือสิ่งที่ดีงาม คือการทำใจให้สงบ การทำจิตใจให้รู้แจ้ง การหมั่นเพียรปฏิบัติสมาธิภาวนา การรักษาตน ให้ดีให้งาม ให้เหมาะให้ควร ย่อมจะเป็นการดียิ่งนัก ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ เป็นการอบรมจิตใจของเรา จิตใจถ้าได้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ก็สงบ ถ้าทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรไม่เป็นสัมมา ก็เดือดร้อนวุ่นวายใจของเรา ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติ จึงเป็นสิ่งสำคัญในแต่ละวันแต่ละวัน ที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติกัน ญาติโยมทั้งหลายความดีต้องก้าวไปชีวิตต้องเดินต่อไป การปฏิบัติจิตใจของเราก็ต้องปฏิบัติกันต่อไป เราจะไปอ้างนู่นอ้างนี้ไม่ได้ เพราะว่าการอ้างนู่นอ้างนี้ไม่เป็นประโยชน์ แต่จะเป็นประโยชน์กับการประพฤติปฏิบัติในกายวาจาใจของเรา ให้เกิดความดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ความดีงาม เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เป็นเครื่องประดับของมนุษย์ มนุษย์ไม่มีความดีงามนี่หมดเครื่องประดับ ทานศีลภาวนานี้เป็นความดีงาม เป็นเครื่องประดับชั้นเลิศของมนุษย์ มนุษย์ต้องมีทานรู้จักการให้ ต้องมีศีลคือรู้จักรักษาตัวของตัวเอง คือกายคือวาจาของตัวเองให้อยู่ในกรอบ ต้องภาวนา คือรักษาใจของตัวเอง ไม่ทะเลถลาย นอกลู่นอกทาง อันนี้เป็นประการสำคัญ ที่ทุกคนต้องประพฤติปฏิบัติ <coughs> ต้องขัดเกลาตัวของตัว มิได้ขาดต้องทำสม่ำเสมอ ทำตลอดไป นี่เป็นประการอันสำคัญ ที่ทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ฤดูใด จะเป็นอย่างไรก็ต้องประพฤติปฏิบัติจะเป็นจะตาย ก็ต้องถือความดีเป็นที่ตั้ง จะสุขจะทุกข์ ก็มีความรู้เท่ารู้ทันเป็นที่ตั้ง ร่างกายของเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่จิตใจของเราเราก็ต้องรักษาให้ดี ร่างกายก็ต้องรักษาให้ดีจิตใจยิ่งต้องรักษาให้ดี มียารักษาร่างกายเท่าใดเท่าใด มีเงินเท่าใดเราไปรักษากายของเรา เพื่อไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้ แต่วาจาของเรานี้ใช้เงินไม่ได้ ต้องใช้สติใช้สมาธิ ใจก็เหมือนกัน ต้องใช้สติใช้สมาธิ เพื่อจะรักษากายวาจาใจของตนให้เรียบร้อย ในการรักษาสิ่งใดๆก็ตามบนโลกนี้ ท่านว่าการรักษาจิตใจเป็นเยี่ยม เพราะว่าใจเป็นบ่อกเกิดของบุญกุศลทั้งหลาย ถ้าพลาด การรักษาใจเสียแล้วนี่เป็นอันพลาดไปหมดในชีวิต เป็นอันว่าอาภัพ อาภัพวาสนาไปหมด ถ้าพลาดการรักษาใจ ถ้ามีการรักษาใจก็เป็นอันว่า ส่งเสริมวาสนาของตนเป็นอย่างยิ่งทีเดียว อันนี้เป็นประการสำคัญ ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอขอบคุณทุกท่าน ขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอรวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ คธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร